ไปเลยค่ะไปเลย
เลยข้างหน้าก็ไปเลยข้างหลังมันเละ
<laughs>
ไปเถอะกูไม่ได้ถ่ายหรอกเขาถ่ายเสร็จแล้ว
เวลานี้ตะวัน กำลังจะลงที่ ริมฝั่ง ขอบโลกทางนู้นนะเสียงนกกาก็กำลัง เข้ารัง รถยวดยานพาหนะก็กำลัง เดินทาง ขึ้น ไปนครพนมนะแล้วบางทีก็ไปกรุงเทพก็มีเนาะ บรรยากาศ ยามค่ำใกล้ค่ำนะครับ ท้องฟ้าก็เริ่มโปร่ง ฝนหลังจากที่ฝนตกมาทั้งวันนะครับวันนี้ฝนตกมาทั้งวันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับฝนตก เพิ่งจะมาหยุดเมื่อ ตอนบ่ายๆนะครับเพิ่งจะหยุดเมื่อตอนบ่ายๆนี่เอง ก็แสดงว่า พรุ่งนี้ก็คงจะปลอดโปร่ง โล่งฝนนะครับโล่งฝน พวกหมูนกกาก็กำลังบิน กลับ เข้ารังนะครับกลับเข้ารัง บรรยากาศในช่วงนี้นะครับก็ เป็นบรรยากาศที่กำลัง คนกำลังหากับข้าวช่วงเย็นๆนะครับช่วงเย็นๆนะครับนึ่งข้าวนึ่งปลานะครับ เพราะว่าก็จะ กินข้าวเสร็จแล้วก็จะได้นอนพักผ่อน ครับ ในช่วงเวลากลางคืน นะ เรามาดูกันครับช่วงที่ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้านั้นนะครับ จะมีบรรยากาศ ที่ ค่อยๆนะครับมืดลงมืดลงนะครับ เหมือนทุกที่ทุกแห่งนะครับบรรยากาศเหมือนทุกที่ทุกแห่ง ที่มี พระอาทิตย์ กำลังจะลับขอบฟ้าเราก็จะมีบรรยากาศ แบบนี้นะครับมืดๆนะครับมืดๆค่อยๆมืดลงมืดลง พวกนกกาก็กำลังบินกลับรังนะครับนี่เห็นไหม พวกนก พวก กา กำลังบินเข้าไปที่ต้นไม้ต้นนู้นนะ ต้นไม้ต้นนู้น นกก็กำลังบินหลังจากที่ไปหากินนะ ไปหากิน สังเกตได้จะมีฝูงนกบินเข้าไปที่ต้นไม้ใหญ่สองต้นนี้นะครับ นี่ต้นนี้กับต้นนี้นะครับซึ่งเป็นสุสานศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ครับคุณตาวิถีไทยก็มา ให้ชมบรรยากาศ ตอนใกล้ค่ำนะครับ มาดูนกโอ้โห ดูถ้าหากว่ากล้องชัดๆนี่จะเห็น บรรดาหมู่มวล วิหกนะครับกำลังบินกลับ รังเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็ซุ้มประตูทางเข้า อาสนวิหาร อัครเทวดา มีคาแอนท่าแร่ครับ บรรยากาศก็ มืดค่ำลงเรื่อยๆนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้พบกันในโอกาสต่อไป ขอบคุณมากสวัสดีครับท่านผู้ชมโอ้ย